ด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ตระหนักถึงความปลอดภัยด้านสุขภาพของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผู้รับบริการ ตลอดจนพนักงานเจ้าหน้าที่ จึงถือว่าการปฏิบัติตามมาตรฐานสาธารณสุข ในสภาวะแพร่กระจายของโรคติดต่ออันตราย เพื่อร่วมกันเฝ้าระวัง และควบคุมการระบาดอย่างเข้มงวด เป็นหน้าที่ที่พึงกระทำ และมีความสำคัญอย่างยิ่ง จึงมีมาตรการในการเฝ้าระวัง และป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด ในส่วนของมาตรการด้านการบริการสมาชิก คุรุสภาได้ยกเลิกการให้บริการณเคาน์เตอร์บริการ และเปิดให้ยื่นขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เค เอส พี Self Service และ เค เอส พี School เท่านั้น และยังอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการ โดยเปิดให้พิมพ์สำเนาใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา สำหรับผู้ที่ต้องการติดต่อสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สามารถติดต่อผ่านช่องทาง call center อีเมล หรือทาง Facebook Fanpage แทนการเดินทางมาที่สำนักงานคุรุสภา สำหรับการเพิ่มระดับมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ของสำนักงานคุรุสภานั้น ปัจจุบันสำนักงานได้มีมาตรการให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านงดเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง เลื่อนหรือยกเลิกการประชุม และการจัดกิจกรรมที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงการดูแลรักษาสุขภาพทั่วไป เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับหมอ พยาบาล รวมทั้งขอความร่วมมือให้ทำความสะอาดมือด้วยเจลฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนเข้าสำนักงาน กำหนดให้เจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และดำเนินการทำความสะอาดอาคาร และบริเวณโดยรอบ อาทิ ราวจับ ราวบันได ปุ่มลิฟต์ ด้วยน้ำยาทำความสะอาด รวมถึงมาตรการให้บุคคลของสำนักงานคุรุสภา ปฏิบัติงานที่บ้าน สลับเวลามาปฏิบัติงาน เพื่อลดการอยู่ร่วมกันของบุคลากร ซึ่งถือเป็นมาตรการเพื่อหยุดยั้งการแพร่เชื้อไวรัสในปัจจุบัน คุรุสภาจึงขอเชิญชวนครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามคำแนะนำของแพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันต่อสู้และเอาชนะมหันตภัยไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยไปด้วยกันครับ